สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง รักเมืองไทย เที่ยวเมืองไทย ต้องกดไลค์ไทยแลนด์
จริงๆอะแหลมจริงๆพี่น้องฝรั่งยังร้องเพลงลูกทุ่งบ้านเรา ฟังได้ทั้งวันจะยันค่ำยันเช้าเลือกค่าไม่เบาต้องกดไลค์ไทยแลนด์ ถล่มทลายประหยัดสบายกระเป๋าโอทองไทยเรามีของดีมากมายทำเองใช้เองเงินไม่ไปไหนช้อปปิ้งกระจายต้องกดไลค์ไทยแลนด์
พี่น้องรับรองอิ่มท้องของกินกายกองทางเนื้อตายออกตก จะกินทุเรียนเงาะลังสาดลำไยกระเพราหมูแกงไก่ยกเว้นคางคก
อุ่นใจคนไทยส่งยิ้มก็ลือว่ายิ้มพิมพ์ใจเจ้าเดียวในโลก วัฒนธรรมประเพณีดีงามลอยกระทงสงกรานต์ไหว้พระขอโชค
พ่อก็เป็นคนไทย แม่ก็เป็นคนไทย เที่ยวก็เที่ยวเมืองไทย ฟังก็ฟังเพลงไทย ดูก็ดูหนังไทยหนังฝรั่งยังต้องพากย์ไทย เวลาเธอส่งไลน์ช่วยสะกดให้ถูกได้ไหม
น้ำเงินขาวแดง ควานทองพองไทย พ่อหลวงยิ่งใหญ่ ร้อยใจไทยทุกคน
จริงๆอะแหลมจริงๆพี่น้องฝรั่งยังร้องเพลงลูกทุ่งบ้านเรา ฟังได้ทั้งวันจะยันค่ำยันเช้าเลือกค่าไม่เบาต้องกดไลค์ไทยแลนด์ ถล่มทลายประหยัดสบายกระเป๋าโอท็อปไทยเรามีของดีมากมายทำเองใช้เองเงินไม่ไปไหนช้อปปิ้งกระจายต้องกดไลค์ไทยแลนด์
ส่วนพี่ชอบลำไทยไม่น้อยลีลาอ่อนช้อยชุดไปอลังวังเวอร์จีนฝรั่งอิตาลีเกาหลี beautiful too much อย่างนี้ไม่มีนะจ๊ะตัวเธอ
เป่าแคนหมอลำโปงลาง เสียงซอสันสร้างเหมือนหยาดน้ำค้างฉโลมหัวใจ อูคูเลเล่ต้องประทัดจากแค่ไทยจรวด missile ต้องเจอบั้งไฟไทยแลนด์
พ่อก็เป็นคนไทย แม่ก็เป็นคนไทย เที่ยวก็เที่ยวเมืองไทย ฟังก็ฟังเพลงไทย ดูก็ดูหนังไทยหนังฝรั่งก็ต้องพากย์ไทย เวลาเธอส่งไลน์ช่วยสะกดให้ถูกได้ไหม
เอิงเอิงเอิงละชาเอิงเอยเดี๋ยวนี้จะทำอะไรก็ต้องบอกให้รู้ขึ้น status กูว่าอยู่ที่ไหนทางเฟซทั้งไลน์ในโลกโซเชียลถามหน่อยนิดเดียวฉันอยากรู้ไหม
และจะกินอะไรขอให้เซลฟี่ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะงอนแล้วไม่กดไลค์
นั่งอยู่ติดกันละต่างก้มหน้าเล่นเฟซอยู่จ้าเดี๋ยวค่อยคุยได้ไหม
เต้นทั้งรักซุปตาติ่งเกาหลีขอพอแค่นี้มาร้องเพลงไทย
ทั้งโนราลำตัดและเพลงยาวล้วนแล้วเรื่องราววิถีไทย
ฉันยอมฉีดฟิลเลอร์จนหน้าใสเป๊ะเวอร์นี่ฉันสวยปะ อยากอวบอิ่มอึมให้มันบึ้มใหญ่ทั้งฟองน้ำถุงเท้ายังเอามาเสริมได้
อยู่อย่างพอเพียงอย่างเพียงพอตามแบบคำพ่อที่สอนไว้มาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีให้โลกรู้ของดีที่เมืองไทยเอชา เอชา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 หน่อยแม่ จริงๆพี่น้องฝรั่งยังร้องเพลงลูกทุ่งบ้านเรา ฟังได้ทั้งวันยันค่ำยันเช้าเลือกข้าไม่เบาต้องกดไลค์ไทยแลนด์ ถล่มทลายประหยัดสบายกระเป๋าโอทอปไทยเรามีของดีมากมายทำเองใช้เองเงินไม่ไปไหน
รูดปืดกระจาย
ต้องกดไลค์ไทยแลนด์
กดไลค์ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รับศิลปินจากลายไทยโปรเจกต์กัน
โอ้เดี๋ยวนี้ซุปตามารายการเราพร้อมกัน6คน
เยอะขนาดนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะ
สวัสดีครับแอดครับโอ้พี่ชัญญาสวัสดีครับสวัสดีครับพี่คิมสวัสดีพี่เบิร์ดโอ้พี่ติ๊กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้าแอดดูอ้วนขึ้นนะคะ
น้าแอดท้วมช่วงนี้ออกงานเยอะนะฮะทักทายกันก่อนดีกว่าครับแต่ละท่านขออนุญาตขอชื่อเสียงเรียงนามจริงๆก่อนเลย
สวัสดีครับโจสุรศักดิ์แข่งขันครับ ครับสวัสดีครับดัมมี่ทาวินครับ
ครับ
สวัสดีครับผมโยจตุรงค์ครับผม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเจนนิเฟอร์แบงค์ค่ะ
สวัสดีครับผมอาร์ตธงชัยครับ
ครับ
สวัสดีครับผมชานนท์พลกองเสงครับ
ใช่แล้วนอกจากศิลปินวันนี้เรามีโปรดิวเซอร์ที่จะมาร่วมพูดคุยกันด้วยเดี๋ยวขอเรียนเชิญโปรดิวเซอร์เลยค่ะพี่อู๋นั่นเองจิรพัฒน์นะคะสวัสดีค่ะพี่อู๋
มาเลยครับมาเลยตรงไหนดีครับตรงกลางเลยตรงกลางเลยพี่อู๋ครับมา นี่คุยกันหน่อยดีกว่า
ค่ะ
วันนี้มารวมตัวกันได้พิเศษเลยนะครับ แล้วก็จริงๆแล้วแต่ละคนเนี่ยเขาโด่งดังมาแต่ละที่
มี character ชัดเจนมาก
แล้วก็มารวมตัวกัน ถือว่าเป็นทีมก๊อปปี้โชว์ที่ดังที่สุดในประเทศไทยนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
จริง
มารวมตัวกันได้ยังไงเอ่ยกลายเป็นลายไทยโปรเจกต์
นั่นสิ
ต้องเป็นเริ่มต้นจากพี่อู๋ก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
มาพี่อู๋ครับ
ผมก็คิดถึงว่าเราจะทำเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์ไทยๆแล้วก็ได้ติดต่อไปทางโจก็คือพี่แอดของ
พี่แอดของเราพี่โจ
แล้วก็บอกโจว่าให้ช่วยพาทีมมาพูดคุยกันก่อนเราจะได้เขียนเนื้อเพลงเขียนอะไรให้ตรงกับ character
ซึ่งในส่วนของแต่ละคนเนี่ยก็จะมี character
ค่ะ
ของการเป็นศิลปินถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
เนื้อเสียงก็แตกต่างกัน
ใช่ครับ
จากฉะนั้นแล้วจะเอา 6 คนมาผูกเป็นเพลงเดียวกันยากไหมพี่อู๋ยากไหม
ยากเหมือนกันครับ
ยากเหรอฮะพี่อู๋คิดไว้แล้ว ติดต่อพี่โจไปแล้ว แล้วคนอื่นคิดว่ายังไงบ้าง
ค่ะ
ถามหน่อยอ่ะพี่ทาวินครับ
ครับ รู้สึกว่าดีใจเพราะว่าเราร้องเพลงก็ปี้โชว์มาเราก็อยากมีเพลงที่ทำอะไรเพื่อประเทศไทยบ้างแล้วก็ได้ร้องร่วมกัน
ค่ะ อ่าฮะ
รู้สึกเป็นความภาคภูมิใจมากครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงมาลงตัวที่ต้องกดไลค์ไทยแลนด์นะคะ
คือ
เพลงนี้
พอเพลงออกมาแล้วเนี่ยครับเราคิดว่าเพลงเนี่ยพอมันเป็นการพูดเกี่ยวกับเมืองไทย แล้วจะทำยังไงให้คนต่างประเทศนี่เขารู้ว่าเรารักเมืองไทยขนาดไหน แล้วก็กระแสโซเชียลเนี่ยมันมีปุ่มกดไลค์
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าก็เลยใช้คำว่ากดไลค์ไทยแลนด์ก็คือกดไลค์ประเทศไทย
แต่ว่าแน่นอนว่าพอรู้แล้วเพลงจะมาประมาณนี้ เชิญชวนให้คนมาท่องเที่ยวกัน แต่ละคนล่ะเป็นไงบ้างเอาพี่ติ๊กเป็นไงบ้างฮะ
ครับผมก็
เขาชวนมาร้องเพลงนี้
มาเลยครับ
มาเลยเหรอ
ดูคอนเซปต์งานแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่เพื่อประเทศไทยจริงๆชอบก็เลยแบบอยากมีส่วนร่วมกับพี่เขาด้วย
พี่เบิร์ดล่ะครับผม
ครับ
พี่เบิร์ดรู้สึกไงบ้างครับผม
เนื้อเพลงกับสังคมปัจจุบันเนี่ยมันเข้ากันมากเลย ผมก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสื่อสารนะครับสำหรับตัวของผมเองลายไทยเองแล้วก็ผู้ชมเองนะครับ
นี่เนื้อหาของบทเพลงถามกันก่อนโดยเฉพาะคนร้องพี่แบงค์ล่ะครับเจนนิเฟอร์แบงค์เนื้อหาของเพลงเป็นยังไงบ้างถูกใจแค่ไหน
ถูกใจค่ะเนื้อหาก็ เป็นเรื่องราวที่พูดถึงหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ มุมของ ประเทศไทยของคนไทยที่เราประสบกันอยู่ตอนนี้นะคะแล้วก็เป็นการยากที่ว่า ดึง เนี่ย ตัววุ่นๆทั้ง 6 ตัวเนี่ย
character แต่ละคน
ตา
ก็หลากหลาย
มาพร้อมๆกัน
เรียกเป็นตัวเลย
มารวมให้เป็นหนึ่งเนี่ยตรงนี้เป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกัน
ซึ่งมีการแบ่งท่อนมีชอยมีอะไรรวมกันอยู่ด้วยทีนี้การทำงานมันยากไหมคะหมายถึงว่าจะต้องจูนให้มันเหมือนกันแต่ละคนนี่ก็แบบว่าเป็นตัวแม่ตัวพ่อของแต่ละแบบศิลปินกันเลย
ยากแล้วก็มีปัญหาทุกขั้นตอน
มีปัญหาทุกขั้นตอนด้วย
ทุกขั้นตอน
แต่สิ่งหนึ่งที่ได้หลังจากที่งานเพลงนี้เสร็จไปแล้ว
ค่ะ
รวมไปถึงหลังจากที่ MV ได้ถ่ายทำกันเรียบร้อยแล้วสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาโดยที่พวกเราทั้งหมดไม่รู้ตัวเลยก็คือ มันมีมิตรภาพอยู่ในกลุ่มนี้เกิดขึ้นมา
ความน่ารักเนาะ
ที่สำคัญคือเนื้อหาของเพลงจรรโลงสังคมด้วยพูดถึงตั้งแต่เรื่องของแนวพระราชดำริไปจนถึงเรื่องของสังคมไทยปัจจุบันนี้พี่โปบอกว่าสะกดให้มันถูกต้องนะ
แน่นอนครับแน่นอน
สำคัญด้วยตอนไปถ่าย MV เป็นไงบ้างเห็นบอกว่าชาวบ้านฮือฮาเลยนึกว่าซุปตา6คนมาเดินพร้อมกันพี่โป่งเป็นไงฮะ
จริง ๆ แล้วพวกเราเดินนี่ก็เหมือนสิ่งอะไรที่มันแปลกๆอยู่แล้ว
เอาสิ่งแปลกเหรอครับ
ครับผมแต่พอเราไปณสถานที่แห่งหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกตื่นเต้นมากๆตรงที่ แม่ค้า พ่อค้า
แต่ละคนที่
ทั่วไปนี่มองแล้วก็เข้ามาถ่ายลงถ่ายรูปอะไรเงี้ยเอาทุเรียนมาให้กินโดยวิธีการอย่างนี้ไม่ใช่
เปี้ยงใส่
โปรเจกต์นี้บอกว่าเชิญชวนเลยเป็นหน่วยงานราชการภาครัฐเอกชนถ้าหากว่าชอบเพลงนี้ติดต่อเข้ามา
สามารถนำไปแบบ
อยากให้เอาไปใช้กันเยอะๆเชิญชวนกันเลยแล้วนอกจากเพลงนี้ถ้ามันโด่งมันดังมากๆเนี่ยจะมีซิงเกิลแต่ละคนออกมาแบบเดี่ยวๆหรือเปล่า
มีแน่นอนครับ
มีแน่นอนนะ
อยู่ในขั้นตอนการทำอยู่ครับ
พี่เบิร์ดช่วงนี้มีเวลานะฮะ
มีครับมีครับ
นะฮะ <laughs> พี่ติ๊กโอเคนะครับ
โอเคครับตอนนี้มีออกมาแล้ว
มีออกมาแล้วบ้าง
ได้เลยก็รอติดตามพี่ๆท่านอื่นที่กำลังทำผลงานกันอยู่ด้วยนะคะฉะนั้นอย่ารอช้าเพลงนี้ค่ะจะเข้าไปดูไปติดตามหรือดาวน์โหลดที่ไหนก็ได้บ้างคะ
เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับ
ได้เลย
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ต้องขอบคุณทางคิตตี้กิฟสัน
ที่มาร่วมเล่นด้วย เห็นแล้วใน MV ฮะแต่ถ้าว่านอกจากเข้าไปดู MV Subscribe กันเยอะๆถ้าชอบเพลงนี้กดไลค์ไทยแลนด์มีให้โหลดหรือยัง ทางไหนบ้างครับผม
บอกได้
มีแล้วครับ
พี่โจทางไหนครับ
พอดีเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะยังจำไม่ได้แต่ว่าอยากให้เข้าไปดูใน MV
เอาดู MV ก่อน
MV จะมี
ทางรายการไปโพสต์มาให้แล้วกันกับบ้านพระรามสี่นะครับวันนี้ขอขอบคุณจริงๆนะครับทั้ง6ศิลปินซุปตาและผู้อยู่เบื้องหลังอย่างพี่อู๋กันด้วยวันนี้ในนามของไลน์ไทยโปรเจกต์ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
กับซิงเกิลนี้กดไลค์ไทยแลนด์กับสุขสโมสรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องรับรองอิ่มท้องของกินกายกองทางเนื้อตายออกตก จะกินทุเรียนเงาะลังสาดลำไยกระเพราหมูแกงไก่ยกเว้นคางโคก
อุ่นใจคนไทยส่งยิ้มก็ลือว่ายิ้มพิมพ์ใจเจ้าเดียวในโลกวัฒนธรรมประเพณีดี